ถ้าอยากให้ลูกเก่งอ่ะเราต้อง
ไม่ทำอะไร แต่เราอะสุดท้ายเราก็จะเองอะอดไม่ได้
อดไม่ได้เนาะ มันเร็วกว่าไงบางทีมันเร็วกว่าปล่อยเขาทำเองแล้วแบบ
เออใช่ไหมเออ
เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปทำอย่างอื่นต่ออีกอย่างเงี้ยลูกชอบบอกว่า
รำคาญ
it's not that deep mommy มันไม่ได้ deep ขนาดแล้วแบบไม่
อืม
deep ขนาดนั้นแล้วยังไงแล้วฉันจะ
เออแล้วยังไงบอกว่าโรคที่พี่เป็นน่ะงานวิจัยมันน้อยมากตอนนั้นก็ฝันสลายนิดนึงอะ
กับตอนนี้ก็แบบมีรักครั้งใหม่ด้วย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ครัวตัวแม่นะจ๊ะ วันนี้แม่มาบ้านใครนี่วันนี้มาบุกบ้านเขาจริงๆ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เป็นพิธีกรชื่อดังของรายการไม่เข้าตามตอกไม่ออกตามประตูอะ พี่โอ๋ ภัคจีรานั่นเองนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่โอ๋ให้มาเปิดบ้านเรามาถึงแล้วแล้วก็พี่โอ๋อยู่ไหนเอ่ยพี่โอ๋คะ
มาเล
เย
ยสวัสดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอ๋ มาแล้
โอ
ว ขอบ้คุณพี่โอ๋มากๆเลยที่แบบให้น้องกับรายการมาบุกบ้าน
ยินดียินดี ยินดียินดีเลยเป็นครั้งแรกที่คนมาคอนโดธรรมดาพี่ไม่ค่อยให้ใครมาคอนโดเพราะมันเล็กไงแล้วมันจำกัดอะไรอย่างเงี้ย
ล้วงลับ อ๋อ อ๋อ แต่เราบอกว่าขอครัวนิดเดียวแม่แบบ station เดียวซึ่งพี่โอ๋กำลัง่ทำคอนโดอยู่ด้วยนะมุมอื่นก็คือเขากำลัง renovate แต่ว่า
เอ อ ใช <laughs> เอ อเย็นเย็นเย็น
แม่ก็อุตส่าห์ให้แบบให้มาเปิดจ่ริงๆเอ้ย
ใช ลูกสาวสั่งให้ลูกสาวบอกว่าอยากเจอ
น่ารักมาก
ลูกน้องพลอย
โอ้ดีใจมากวันนั้นที่แบบพี่โอ๋ทักมาว่า
เออเขาชอบเขาชอบกันชอบชิลลี่แล้วก็บอกว่าแบบแม่ใส่ชุดนี้ตอนแรกอะพี่ใส่แบบธรรมดาเลยบอกไม่เป็นไรบอกแม่
ถ้าวันไหน เลือกชุดให้แม่ด้วยเหรออุ้ยจริงป่ะ
เลือกชุดให้แม่บอกว่าให้ใส่ยังไงแล้วแม่ใครแต่งหน้าให้บอกว่าวันนี้แม่แต่งเองเฮ้ยคนเขาตาม follow เยอะนะเธอ <laughs> เออเขาเป็นของเขา
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะคือจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่พลอยเข้าวงการมาเล่นละครเรื่องแรกก็ได้เจอกับพี่โอ๋แล้วก็แบบวันนี้เราก็เป็นแม่ที่แบบเป็นแม่กันแล้วอะไรเงี้ยที่แบบ
อืม ใช่ เออ ลูกสี่ และเห็นมาตั้งแต่เด็กจริงๆแบบก็ใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยอะน้องพลอยอะแล้วโชคดีด้วยแหละว่าเราทำตีท้ายครัวแล้วก็ได้เจอน้องพลอยเรื่อยๆไง
ผูกพัน เด็ก มาบ้านกัน
คือหมายถึงว่าตอนนั้นยังท้องยังจะตั้งชื่อลูกคนสุดท้ายใช่ไหมเออเป็นเรื่องเป็นราวจริง
ใช่ใช่ใช่ จริง เห็นพัฒนาการกันมาเรื่อยๆวันนี้ตาน้องได้มาเปิดบ้านมาสัมภาษณ์พี่โอ๋บ้างนะคะ
ใช่ เออ มา <laughs> ฟังพัฒนาการพี่บ้างเออ
กับรายการเราอะก่อนอื่นมาถึงครัวบ้านแม่โอ๋แล้ว
อืม ค่ะ
น้องขอเปิดตู้เย็นก่อนเลย
อายมากเลย
<laughs> อันนี้คอนเซปต์รายการเลยนะเราแบบเราอยากไปเปิดตู้เย็นมากเลย
จริง เปิดเลย
อะเปิดเลยนะว่าตู้เย็นเขาเป็นไงฮะ
แต่พี่อะแอบบอกว่าพี่ไม่ค่อยได้มาคอนโดเท่าไหร่
เปิดฝั่งนี้ อู้ยแต่ของเยอะอยู่นะ
วันเนี้ย วันเนี้ยเพื่อน้องพลอยโดยเฉพาะ
พี่โอ๋เลยเปิดอุ้ยมีช็อกโกแลตอ่ะ
เออ
มีช็อกโกแลตมีของกิน
<laughs> มีช็อกโกแลตมีอะไรที่แบบเหล้ายาปลาปิ้ง
ก็ประทังชีพได้ทุกอย่างนะมีแบบ
ประ ทังชีพได้
มีไข่ด้วยม
มีไข่
ี
ไข่เนี่ยขาดไม่ได้พี่เคยอ่านไงเขาบอกว่าเวลาครัวห้ามขาดคือไข่
น้ำเก๊กฮวย อืม
เพราะว่าเหมือนมัน
เป็นโปรตีนเหรอ
ไม่ใช่มันเขาเรียกเหมือน
ดูดกลิ่นได้
ฮวงจุ้ยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะเขาบอกว่ามันเหมือนจะได้มีกินอ่ะเหมือนว่าถ้าคนขาดไข่ที่บ้านเนี่ยมันไม่ work
เอาเหรอ อืม เราต้องมีไข่ในตู้เย็นนะคะฮวงจุ้ยมาแล้วหนึ่ง
ใช่อย่างน้อยต้องมีข้าวมีไข่อ่ะ
อ่า
ข้าวทุกบ้านมีอยู่แล้ว
ซึ่งมีข้าวนะมีทุกแบบด้วยนะมีข้าวแบบข้าวหุงแล้วก็ข้าวแบบจีนๆอ่ะ
<laughs> มีข้าวมีไข่ บะจ่าง
<laughs> บะจ่างอันนี้สามีหนูก็ชอบกินมากเห็นไม่ได้แล้วก็มีมาร์กหน้าค่ะเฮ้ยเป็นตู้เย็นที่แบบมีมาร์กหน้า
เออมาเออ มีทุกอย่าง
เห็นไหมคุณแม่เขาดูแลตัวเองดี
ไม่แต่จริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นตู้เย็นที่บ้านอ่ะมันก็จะต้องมีของสดของอะไรแยกอันนี้ถึงบอกว่าไม่ค่อยได้อยู่มันก็เลยเออเป็นศูนย์รวมทุกอย่าง
ศูนย์รวม แต่น้องชอบเพราะมีเครื่องดื่มมีของกินและมีมาร์กหน้าด้วยได้แหละ
ใช่ ใช่ <laughs> อันนี้คือปะปนมาก
อ่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะทำเมนูกันเหมือนกันพี่โอมีอะไรให้เราทำเมนูได้ไหมคะอันนี้อะไรอ่ะ
เมนไทโกะ
ไข่เมนไทโกะ
เออเอาเรื่องง่ายๆแล้วกันนะ
แสนดีชอบกินเหรอ
ชอบกินสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พี่ถึงบอกว่าครัวอันนี้พี่ก็ทำอาหารน้อยมากครัวเหม็น
อ๋อแต่วันนี้เราจะทำเมนู
จะทำเมนไทโกะสปาเกตตี้เมน
เมนไทโกะสปาเกตตี้อ่ะไปลุยกันเลยดีก่ว่า
ใช ค่ะ
อ่ะเริ่มเลยวัตถุดิบพี่โอเตรียมไว้ให้แล้วมีไข
เนี่ยค่ะมีไข่แต่เราจะเอาแต่ไข่แดงไง
่ อื
เออก็เอาที่ไข่ที่กินดิบได้ก็ดีมีเนยมีชีสพาเมซานมีเมนไทโกะแล้วก็เส้น
ม เมน ชีส ก็เส้น สปาเกตตี้แบบเบอร์3นะจ๊ะ
อื ม ใช่
ปกติพี่โอเป็นคนทำกับข้าวไหมแบบเข้าครัวบ่อย
ทำ ถ้าลูกอยู่อ่ะก็คือทำเกือบทุกมื้อตั้งแต่มื้อแรกที่ลูกกินอาหารได้
เริ่มกินเลยอ๋อจริงปะเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าแบบพี่โอเข้าครัวแล้วก็ทำกับข้าว
ก็คือแม่ทำจริงจริงจริงใช่ก็คือตกลงกับพ่อเขาอะว่าเราควรจะมีคนใดคนหนึ่งดูลูก
อืม
เพราะว่ากว่าแสนดีจะได้อะมันยากลำบากแล้วพอมันถึงเวลาที่ช่วงนั้นนะพี่รู้สึกว่าเราก็เข้าวงการมาพอสมควรแล้ว
อ่า อืม
พอแต่งงานมันก็เลยกลายเป็นว่า
ทุ่มเทเวลาให้เขาอ๋อ
ทุ่มเทให้กับลูกเลย
อ่ะเราเริ่มก่อนเรานี่ใช่ไหมลวกเส้นก่อนเนาะแม่เนาะ
ใช่ อ่ะเอาเส้นน้ำแบบเดือดดาลละพร้อม
เริ่มเลยนะคะ
พร้อมเลยเพราะว่ามันจะง่ายมากพลอยเวลาเราเข้าครัวจริงๆอะอยู่บ้านมันก็จะกระจุกกระจิกนึกออกมาเดี๋ยวจะเอาอันนี้ประดิษฐ์อันนั้นหน่อยพอมาครัวเนี้ยพี่ก็จะได้แค่ผัดก็น้อยไม่อยากให้มีกลิ่น
อ่า อืม
เวลาคอนโดอะมันก็จะติด
อยู่คอนโด หนักมากไม่ได้อาหารหนักไม่ได้เออ
มาหนักมากไม่ง่ายคือ แล้วเดี๋ยวนี้เอาพูดจริงๆนะสั่งค่ะ
อืมเออ
สั่งอะง่ายกว่าแล้วเพราะว่าบางทีอะพี่มาอยู่แค่รอแสนดีเลิกเราก็สั่งมากินมื้อเดียวแล้วกลับแล้วแต่ว่าบางทีแสนดีมานอนน้อยนอกจากว่ามีกิจกรรมอะไรที่ต้องตื่นเช้าเพราะเขาชอบอยู่บ้าน
อืม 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 เขาก็ติดบ้านเขาติดห้องเขา
เขาก็จะติดบ้านเขาไม่ เขานอนกับโอ
เอาเหรอ
ใช่ยังนอนกับแม่
จร ริงป้า
จริง
ของทางนี้นี้โตกว่ากันปีเดียวแต่เริ่มมีความแบบอยาก
ไปแล้ว
privacy อะไรเงี้ยอยากมีพื้นที่ของตัวเองเริ่มเคยใช่
เคยค่ะเคยอยากมีจุดนั้นมีทุกวันนี้ก็มีห้องของตัวเองแต่ไม่อยู่นอนกับแม่
อ่า ชอบอยู่กับแม่อุ้ยดีนะ
แยกไข่แดงไข่ขาว
โอเค จานพี่โอน่ารักมากโอ้ยดูสิ
ใช่
อุ้ยมันน่ารักอ่ะคือบ้านเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะตื่นเต้นกับบ้านคนอื่นที่เขามีจานน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก ทำไม อ่ะ
บ้านน้องคือแบบเรียบๆเลยอุ้ยน่ารัก
โถ
แต่จริงๆเราก็ชอบอยู่เนาะ
ใช
หรือว่าเราควรจะแบบไปซื้ออะไรน่ารักน่ารักแบบนี้
่ ได้เดี๋ยวนี้ออนไลน์อ่ะพี่นะ
มันทำ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ไหมใส่สปาเกตตี้เรา
ได้เลยได้เลย
ทำให้อาหารอร่อยขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ใช่ใช่ใช่ก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่
<laughs> จริงหน้าตาดีอ่ะ
จริงจริงมันง่ายมากอะแบบเมนูเนี้ยแบบแสนดียังบอกว่าแม่แบบไว้สอนให้หน่อยแต่สังเกตมาว่าถ้าแม่ทำอาหารอะลูกจะไม่ได้เรื่อง
ใช้ไข่แดง ก็ทำไหมเขาอยากทำอาหาร จะไม่ทำ <laughs> เพราะแม่ทำให้แล้วไง
สัง เพราะว่าจริงเป็นหมายถึงว่าพี่สังเกตนะเกือบทุกบ้านทำ
เขาเลยบอกว่าแบบถ้าอยากให้ลูกเก่งอ่ะเราต้อง
ไม่ทำอะไร
เราต้องไม่ทำอะไรเราต้องใช้ลูก
ใช่
เราต้องบอกลูกว่าเอานี่ให้หน่อยเอานั่นให้หน่อยแบ่บช่วยหน่อยแต่ถ้าเราไปช่วยเขาตลอดอ่ะ
จริง ใช ใช่อ่ะพูดจริงๆ
เขาจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นเนาะ
แต่เราอะสุดท้ายเราก็จะเองอะอดไม่ได
อดไม่ได้เนาะ อื้ มมันเร็วกว่าไงบางทีมันเร็วกว่าปล่อยเขาทำเองแล้วแบบ
เออ เออใช่ไหมเออ
เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปทำอย่างอื่นต่ออีกอย่างเงี้ย
รำคาญอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ก็เลยแบบทำให้
ใช่แต่จริงๆต้องหัดเป็นแม่เนี่ยต้องฝึก
ฝึกไม่ทำอะไรแม่ต้องขี้เกียจ
เออเออ
แม่ต้องแบบว่าปล่อยให้ลูกทำ
ใช่แล้วจริงๆนะเหมือนพี่อะชอบง่ายไว้ก่อนทุกอย่างนะพี่ก็จะใส่ชีสลงไปเดี๋ยวก็พี่ก็จะเอาเส้นนะมาคลุก
โอ
แล้วพี่อะเอาเส้นนะไปผัดกับเนยอะเดี๋ยวจะให้พลอยอะลองชิมแล้วบอกคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยพี่โออะไรอย่างเงี้ย
้ อ่า
เออเดี๋ยวลอง
ดูสิมันจะเป็นยังไงอะ
เออมาเปิดอันนี้บ้าง
อุ้ยเตาเขาเก๋มาก
ใช่ที่เนี่ยเวลาซื้อโครงการเขาก็จะต้องให้ชุดครัวมาเพราะว่าเขากลัวเรื่อง
ฟืนไฟ
อืม
อ่า ความปลอดภัยในการเข้าครัวของเรา
ใช
อาจจะเริ่มแบบจะเริ่มผัดเนยแล้วนะอันนี้คือแบบว่าพี่โอเชี่ยวชาญมากเลยอะพลอยแบบสบายเลยอะเหมือนแบบ
่ ถ้า <laughs>
ดูพี่โอทำเป็นผู้ช่วย
ทำเพราะว่าถ้า
แล้วก็จะแอบถามไปเรื่อยๆแล้วมื้อเช้าแสนดีกินอะไรคะส่วนใหญ่
ใช่ ส่วนมากก็จะง่ายๆเพราะว่าแสนดีอะเป็นคนกินน้อยตั้งแต่เล็กๆละ
อ๋อก็คือคลุกกับเนยแบบนี้เลย่
ใช
อุ้ยหอมมาก
เออ
กลิ่นดีมาก
เราก็จะคลุกกับนางไปก่อนแล้วก็ใส่น้ำเค็มๆที่ตอนต้มอ่ะเราก็จะใส่เกลือไปเยอะพอสมควร
อืมโอ้แต่กระทะนี้เป็นกระทะที่ไม่มีที่จับเลยเนาะ
แบบ มีจริงๆอะมันเอาจากตรงนี
อ๋อมันจุบมาได้
มันจุ๊บมาเออพี่อามันออกมาแล้วก็มาจุ๊บนี้
้ อ๋อนี่ไงมันออกมาแล้ว อุ้ยความรู้ใหม่ กระทะเขามีแบบนี้ด้วยอ่ะ
เมื่อก่อนอะกว่าจะทำอีตรงนี้ได้นะพลอยงงชิบเป่งเลยอะ
เออ กว่าจะหมุนใช้ได้ใช่ไหม
มึงจะไฮเทคไปทำไมขนาดนั้น
เป็นแม่ครัวท่านหนึ่งอยู่นะเนี่ย
ใช่แม่ครัวหนึ่งท่าน
ไม่รู้เลยเพราะพี่โอดูเป็นแบบเป็นนักแสด่งเป็นพิธีกรจากที่หนูสัมผัสมาเห็นมาเราก็จะ
ใช คิดว่าแบบไม่ทำอะไรใช่ไหม
เนาะ เออก็แบบ <laughs> ไม่คิดว่าจะทำอาหารได้แบบ
โอ้ <laughs> อ๋อ
ขนาดนี้ไง ว่าตอนที่เราไม่มีลูกเราก็ทำ
ไม่จริงๆอ่ะพี่อ่ะจบโภชนาการนะพี่จบแบบเหมือนคหกรรมอ่ะแล้วบ้านพี่อ่ะเหมือนบ้านพี่อ่ะเป็นคนทำอาหาร
ก็เลยทำได้อยู่แล้ว
เออ
และยิ่งพอทำให้ลูกด้วยไงทุกอย่างมันด้วยใจอย่างที่แบบเมื่อกี้พี่โอบอกว่ากว่าจะได้แสนดีมาก็ไม่ง่าย
อืม อืม พี่เฟียสอะอยากมีลูกมากตอนเราแต่งงานกันอะไรเงี้ยสิ่งที่เราคุยกันไว้อะมันก็คือเราอยากสร้างครอบครัวเนาะพอตอนนั้นพี่ป่วยมันก็เลยกลายเป็นว่าหมอบอกว่าให้คุมกำเนิดเลย
อืม อืม
เพราะเขาบอกว่าโรคที่พี่เป็นน่ะงานวิจัยมันน้อยมากตัด
อืม คนเป็นน้อยมาก
คนเป็นน้อยมากแล้ว
โรคแรร์ใช่ไหม
ใช่คนเป็นน้อยในที่นี้คือมันดันไม่มีการวิจัยเพิ่มเติมเขาบอกว่ามันแค่เก็บสถิติว่าไอ้ผ่าต่อมไทมัสอะแล้วอาการมันจะดีขึ้นมันเหมือนเป็นเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วพี่โอได้ผ่าไหม
พี่ผ่าตัวนี้มันจะอยู่ระหว่างหัวใจพี่ก็ผ่าอาการมันเลยดีขึ้นแต่เขาบอกว่า in case อะคนบางคนก็ไม่ดีขึ้น แต่พี่โชคดีว่าดีขึ้นแล้วพี่ก็ต้อง
อืม อืม
consult กับหมอถูกไหมว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปสิ่งแรกเลยคือเขารู้ว่าเราอยากมีลูก
อืม
คือเขาบอกว่าให้คุมกำเนิด ตอนนั้นก็ฝันสลายนิดนึงอะว่า
อืม อ๋อ
เราคงจะแบบไม่มีแต่เอาจริงๆมันเป็นเรื่องแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงอะว่ามีวันหนึ่งพี่เฟียสอะคือเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็มาทำการบ้านตอนนั้นจริงๆนะแล้วก็เขาไม่รู้เหมือนไม่รู้ตัว
อืม ฟ้าลิขิตมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยป่ะมันเหมือนแบบฟ้าส่งมา
มันเขาต้องเกิดจริงๆคือตอนนั้นน่ะอยู่สิงคโปร์กลับมาถึงพี่ก็ง่วงนอนเหนื่อยอะไรต่างๆอยู่ดีๆอ่ะหยิบไอ้ที่ตรวจท้องที่เราไม่ได้เคยคิดว่าเราจะท้องอ่ะ
อืม
ท้อง
อืม
มันคือท้องอ่ะแล้วพี่เฟียก็ตกใจเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเป็น MG
อ่า
ใช่ป่ะเราก็กลัวแบบ
MG ก็คือ เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมที่พี่โอเป็น
ใช่ก็คือกลัวสารพัดว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเอาไปตรวจเลือดให้แน่ก่อนเพราะตรวจไอเนี่ยขึ้น 2 ขีดและตรวจคุกเลยอะพลอย
อืม อืม อืม
ตรวจแล้วก็ฉันจะแบบ
เป็นอะไรไหมลูกจะโอเคหรือเปล่าอะไรใดๆอย่างเงี้ย
เรื่องที่ต่อมาก็คือไปหาหมอที่โรงพยาบาลอะหมอยังไม่รับฝากครรภ์เลย
โหคือทุกอย่างมันเป็นความเสี่ยงหมดตั้งแต่
ใช่เขา
day one เลยตั้งแต่วันแรก
ใช่เขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมันรับผิดชอบมันวุ่นวายเขาละมั้งโหแล้วเราก็ต้องหาหมอเองหาหมอที่มันแบบโอ้โห
อืม ต้อง อืม
กว่าจะได้พลอยแบบ
แล้วช่วงพี่โอท้องคือแบบ
ชีวิต ไม่เป็นไรเลยเชื่อไหมพลอย
ทุกอย่าง smooth มาก
นางสวรรค์มาเกิดพูดจริงๆแสนดีคือนางฟ้าเลยอะ
อืมอืมอืม
ไม่เป็นอะไรเลยแต่เขาต้องมาเกิดอะเขาคือลูกเราแล้วคือเราไม่รู้นะว่าดวงไม่ดวงอ่ะพลอยเอาใส่มาเลยค่ะ
อืม อุ้ยคือหอมมากนะตอนนี้จะบอกว่ากำลังฟังเรื่องพี่โอเข้มข้นมากแต่ว่า
<laughs> เอา ใส่มาอีก
ตอนนี้คือเราคลุกไข่กับชีสไปแล้ว
คลุกแล้ว ชีสไปแล้ว
แล้วเรากำลังจะคลุกเมนไทโกะโอ้
แล้วก็ใส่เมนไทโกะ
สุดๆอุ้ยทำให้สี่สันสวยงามแต่แอบชิมตรงนี้ก่อนนะชิมเส้นกับที่เราคลุกตรง่นี้ไปแล้ว
ใช ใช ใช่นัวๆไปเค็มๆอ่ะ
อืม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 
เป็นยังไงบ้างแล้วพี่ก็ไม่ได้ชิมเลยพลอย
อุ้ยเส้นเขาพอดีเลยอ่ะ
ถ้าคนชอบนมอ่ะบางทีเขาก็ใส่นมกันนะแต่พี่รู้สึกว่า
ไข่กับชีสกับเนยมันก็อยู่แล้วดีมะ
หอมแล้ว พี่ว่าโอเคสำหรับพี่แล้วอะพลอยว่าไง
ได้ถ้าพี่โอโอเคเราก็จัดจานกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เสร็จแล
เสร็จ้แล้วเห็นไหมมันรวดเร็วพลอย
ว โอ้ย
แล้วก็โรย
สาหร่าย
สาหร่ายลงไปแต่ว่าถ้าพี่ทำที่บ้านอ่ะพี่จะ มีแซลมอนกริลให้สักชิ้นหนึ่ง
อีกสักชิ้นหนึ่งอ๋อก็จะครบเลย
ใช่
นี่หน้าตาดีคือขายเส้นนะเออไม่เคยทำที่บ้านเลยแบบเมนูอย่างเงี้ย
มันก็จะครบเลย มันก็จะเค็มๆนัวๆ
ได้เมนูใหม่อีกหนึ่งเมนูละ อืม
ถ้าแม่ทำให้ลูกก็แซลมอนน่ะอย่างที่บอกชิ้นหนึ่งแล้วก็บีบมะนาวเป็นไง
อืม อืม มันนัวมาก
ใช่พี่บอกมัน happy นะ
อืม จริง
จริง
มันชื่นใจมากเลยอะแต่พี่โอใส่ชีสใส่เนยแบบกะเอาก็
อืม
รู้จังหวะมือแล้ว
รู้ต้องรู้เพราะว่าก็ทำอาหารน่ะ
ทำตลอดอะอืม
ทำบ่อยชีสอะอาจจะใส่เยอะหน่อยแล้วไข่แดงสักประมาณ2ฟองอะมันกำลังดีแต่บางคนก็อาจจะแบบไข่ฟองหนึ่ง
อืม อืม
แต่พี่ว่า2ฟองกำลังมัน
อืม กำลังพอดีแล้วจังหวะเมื่อกี้ตอนที่พลอยเอาเส้นมาคลุกๆๆอะ
อืม อืม
คือมันเข้าเลยแบบเข้าแล้วไข่
ใช่มันเข้าแล้วเลย
กับชีสเนาะ
ใช
แล้วเราแบบเด็กๆเขาอาจจะโรยชีสอีกไหมคะแสนดีจะชอบแบบ
่ แสนดีไม่ละแสนดีเท่านี้พอดีเพราะว่าไอตัวเมนไทโกะอะมันเค็ม
จะเท่านี้เลยอืม มัน creamy อยู่แล้วเนาะมันมีความ creamy ของมัน
มันเค็มอยู่แล้วแล้วพอใส่กับไข่กับชีสอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
มันก็พอดีเลย
อื้อหืออร่อยมาก
<laughs> มันกินได้เลยจริงๆ
อยากเป็นลูกพี่โอแล้วอะ
เวอร์
มาสมัครเป็นแสนดีได้ไหมอะ
<laughs> แบบ เวอร์อันนี้ก็แบบ
เพราะว่าคุณแม่ทำอาหารอร่อยด้วยอะ
ของพลอยไม่ทำเหรอ
พลอยก็ทำอาหารไม่ถนัดอะ แบบ skill
อ๋อชอบเออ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 
พยายามเรียนรู้ไปเป็นเมนูเมนูแต่ความคล่องแคล่ว
อืม
skill การทำอาหารอ่ะ
อ๋อไม่ค่อยได้ทำเอออย่างที่พี่บอกว่าใครจะไม่รู้ว่าส่วนมากเขาจะเห็นพี่ทำงานใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะอาชีพพี่เลยคือแม่บ้านนะ10
อืม อืม
ปีหลังอ่ะ คือแม่เลยอ่ะพี่ยังคิดเลยว่าถ้าลูกพี่แบบโตขึ้นอย่างเงี้ยเขาแบบไม่ได้ทุกวันเนี้ยเขายังอยากกินอาหารแม่
อืม อืม อืม
ยังอยากให้แม่แบบทำให้กินอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่า18แล้วคงอกหักเหมือนกันอะเพราะลูกก็ลูกคนเดียว
เขาแบบ
นึกออกไหม
จริงแต่ไม่หรอกตอนนี้หนูจะบอกว่าน้องแสนดีอะเหมือนพี่โอมากเหมือนแบบเหมือนก๊อปมาแล้วแบบเขา
อืม อืมแต่เป็น gen ใหม่เป็น gen ใหม่กว่าพี่อืม
อีกเจนหนึ่งเนาะมันมีอะไรสำหรับเจนใหม่ที่พี่โอเจอแล้วแบบแล้วช็อกบ้าง
พี่อะ พี่อะเป็นคนรับได้นะพี่ก็รู้สึกว่าเราก็วัยรุ่นตอนที่เราเป็นเด็กอะแล้วก็พยายามคิดถึงตอนนั้นว่าเราก็ซ่าเออเราก็ไม่ได้ว่าเป็นเด็กเรียบร้อยหรืออะไรเพียงแต่ว่าด้วยสังคมมันอาจจะโดนกดกว่าสมัยนี้
อืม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  อืม
คือหมายถึงว่ากฎในที่นี้คือเราถูกสอนมากกว่านี้พอมาเป็นรุ่นลูกเรา เราก็รู้สึกว่าพอเราสอนเขามันเหมือนไม่ได้ยังไงไม่รู้อะหรือว่าเราสอนไม่เป็นวะบางทีเรายังรู้สึกอย่างนั้นเลยว่าเอ๊ะหรือเราสอนแล้วมันไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้
อะไรเดี๋ยวนี้เยอะ อืม เหมือนเขารู้สึกว่าเราแบบ aging ไปแล้วเขาไม่ค่อยฟังภาษาเราไหมเหมือนเขารู้สึกว่า
อืม อาจจะอย่างนั้น
ลูกชอบบอกว่า it's not that deep mommy มันไม่ได้ deep ขนาดแล้วแบบไม่
อืม
deep ขนาดนั้นแล้วยังไงแล้วฉันจะสอนเออ
เออแล้วยังไงเออใช่นั่นน่ะสิแล้วเราจะสอนยังไง
ใช่พอเราบอกว่ามันต้องอย่างนี้นะนางบอก
อืม
it's not that deep มันไม่
ไม่นะดีฟ
deep ขนาดนั้นแม่มันไม่ได้
เออ
deep ขนาดนั้นอย่างเงี้ย
แล้วเราไปต่อไม่เป็น
เออ
เออมันโอ้พี่ก็ว่าอย่างนั้นนะพี่ก็รู้สึกว่ามันไปต่อไม่เป็นมันก็เลยเหมือนแบบเอาตามช่วงอายุเวลาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็เคยเป็นแม่ครั้งแรกอะของพลอยน่าจะมีประสบการณ์เยอะกว่าพี่อีกแต่พี่ก็รู้สึกว่าพี่เรียนตามอายุเขาอะเออตอนเด็กๆอะโคตรเลี้ยงง่ายเลยแต่ดีกินง่ายเลี้ยงง่ายเหมือนตอนเนี้ยพี่ทำอาหารน่ะทำให้เขากินพอโตขึ้นมาพี่ก็เลยบอกว่าโหตอนฉันเด็กๆอะแสนดีกินเนี่ยบรอกโคลี่แม่ต้มโอ้โหแสนดีกินมื้อละอร่อยมากแม่ตอนนั้นมันบ่นไม่ได้ไหม
อืม อืม อืม
คือตอนนั้นมันเลือกไม่ได้ไหมมันก็กินแต่ตอนเนี้ยไม่กิน
<laughs> เออเออ แล้วมีแบบ moment อะไรที่แบบเขาทำอะไรน่ารักน่ารักให้เราหรือแบบฮีลใจแม่ได้บ้างไหม
ฮิวใจเหรอแสนดีก็จะทำการ์ดแต่ส่วนมากก็ทำการ์ด birthday แล้วก็รักแม่แล้วส่วนมากอยากได้อะไรนางก็จะแบบโอ้โหแม่นี่แบบน่ารักที่สุดรักแม่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยโอยแม
มาอวยแม่อย่างเงี้ยเหรอมาชม่แม่
แต่ส่วนมากแสนดีเขาก็เป็นคนแบบด้วยสนิทกันด้วยเนาะมันก็แบบ sweet แต่เด็กๆอะ
อืมอืมอืม
sweet กว่านี้
มีอะไรที่เราอยากจะฝากสอนหรือให้ติดตัวลูกไป เลยไหมแบบเน้นเน้นสอนอะไรเขาอะ
อืม พี่ว่าแบบพี่อยากให้ลูกพี่มี EQ อยากให้ลูกแบบมี EQ อย่างอื่นมันก็น่าจะไปได้ไม่ได้หวังให้ลูกแบบเป็นอะไรด้วยซ้ำอยากให้สุขภาพดีแต่อยากให้มีความอดทนนิดนึงเพราะเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าเด็กอาจจะไม่ค่อยอดทนแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเรามันก็ไม่ได้สมัยเราอ่ะเออเราก็ไม่รู้แต่ว่าผู้ใหญ่สมัยตอนเนี้ยผู้ใหญ่รุ่นเราก็จะบ่นเด็กเรื่องไม่ค่อยอดทนในเรื่องการทำงาน
อืม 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 อืมอืม อืม อืม
ออกกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้
อ่าใช่ ไลฟ์สไตล์ชีวิตมันไม่เหมือนยุคเราเนาะ
เออใช
ยุคเรามันแบบ
่
กรอบมันเยอะแต่ตอนนี้พอเขาแบบมีทางเลือกนั้นทางเลือกนี้เขาก็รู้สึกว่าไม่ต้องทนก็ได้
เออ อื
อะไรไหมอะไรเงี้ย
มอะไรอย่างเงี้ยเราก็หวังว่าลูกเราคงมี EQ ที่จะแก้ปัญหาณอุปสรรควันนั้น แล้วก็มีมารยาทพอที่จะให้คนอื่นเอ็นดูแค่นี้ก็น่าจะพอ
อืม แล้วเหมือนน้องแสนดีก็จะชอบแบบสายแบบวงการบันเทิงชอบแบบชอบเต้นชอบแสดง
อืม ชอบ ตอนนี้อยากจะเป็นนักร้องคือจริงๆอ่ะเริ่มจากเขาชอบเต้นชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กละแล้วก็พอมาปีหลังๆเนี่ยจะเริ่มแบบ
อ่า
preteen นางก็จะเริ่มรู้สึกว่าหาโรงเรียนเรียนเองแล้วก็รู้สึกว่าเต้นอย่างเดียวไม่ได้เป็นนักร้องหรอกก็ต้องเป็นร้องเพลงสิ
อืม ร้องได้ด้วยโอ้
เออเพราะทุกทีเมื่อก่อนร้องก็จะอายเดี๋ยวนี้ก็จะหาครูร้องเพลงเองเพื่ออยากจะเป็นศิลปิน
เขาก็ขวนขวายของเขาเองเนาะ
เขาขนขวายของเขาเอง
อืม
อย่างเขาไปดูลิซ่าวันนั้นใช่ไหมคะไปดูคอนเสิร์ต
อือหือ
แล้วก็พอดีเห็นครูก้อยอ่ะพูดจริงๆพี่ยังไม่รู้จักเลยแสนดีบอกแม่ครูก้อยอะสอนพี่ลิซ่าแม่วิ่งไปขอเบอร์เขาให้หน่อย
โอ้ยเขาอยากเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออแล้วอีคนเป็นแม่ก็วิ่งไปขอครูก้อยคะสวัสดีค่ะลูกหนูเขาบอกว่าเขาอยากเรียนครูก้อยก็เลยแบบคิวก็เยอะใช่ปะเออแม่เขาก็คงเอ็นดูแม่ว่าแบบอีแม่วิ่งแบบวิ่งตามในคอนเสิร์ตอะแล้วก็ครูก้อยคะแบบลูกสาวแบบอยากเรียนมากเขาก็เอาเบอร์เลขาไปเออแล้วก็หาคิวให้แล้วนางก็จะได้ไปืลงเรียนคือเดี๋ยวนี้เริ่มอยากเรียนอะไรก็เนี่ยเรียนเต้นต้องเรียนที่นี่นะแม่อยากเรียนแล้วเขาก็จะเล่าให้ฟังว่า
เอ็นดู อ่ะเออ อืม อ ม อืม
ถ้าจะเป็นเด็กฝึกหัดต้องทำยังไง
เออแบบมีความรู้โอ้ยังบอกเลยว่าเออรู้มากกว่าเรื่องเรียนอีกนะ
อืม
<chuckles> เรียนทุกวันนะรู้อะไรบ้างวะ <chuckles> หมายถึงว่า
เหมือนเขาเป็น best friend พี่โอ๋ไหมตอนเนี้ยแบบน้องแสนดีอะ
ใช่ พี่ก็ว่าแบบเออเขาก็เป็นเหมือน
มีอะไรเราก็แชร์เขาเหมือนกันใช่ไหม
แชร์เขาแบบก็เหมือนเพื่อนวัยรุ่นด้วยได้แอบมองได้แต่ว่าเวลาผิดพลาดก็จะบอกเขาว่าเออควรเนาะไม่ตำหนิอ่ะ
บอกเขาสอนเขา อืมอืมอืม
อืมน้อยน้อยที่จะตำหนิอืม
ใช่พอลูกโตเป็นวัยรุ่นเขาบอกว่าต้องฟัง we listen and we don't judge หรอ
เอ อใช่ใช่ใช่ถูก
<laughs> แบบว่า รับฟังแล้วก็ไม
อืมไม่ได้ไปจัดว่าเขาแบบอันนี้ผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ก็คิดว่าโอ้โหทำให้ทุกอย่างแบบเกือบจะ
่ อืมอืมอืม อืม
perfect แล้วนะที่เหลือมันต้องชีวิตเขาบ้างแล้วเนาะ
อืม
เออไม่ใช่คงไม่ใช่ความผิดเราแล้วล่ะเออ
อืมเออเข้าใจหัวอกแม่
ใช่
เราอาจจะชอบรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ได้ดีแล้วหรือยัง
อืม อ่า ตอนแรกๆอ่ะพี่ว่าพี่เป็นใน5 ปีแรกแล้วก็มาช่วงหลังๆที่เหมือนต้องตัดสินใจว่าจะเลิกกับพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความคิดแบบเอ้ยเราทำดีแล้วเราคิดถูกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยวนเวียนอยู่เหมือนกันแต่ว่าณตอนเนี้ยมันก็ต้องเหมือนฮีลใจตัวเองว่าโอเคแหละมันต้องโอเคอืม
อืม แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปผ่านไป่ได้ด้วยดีด้วย
ใช อืม
กับตอนนี้ก็แบบมีรักครั้งใหม่ด้วย
<chuckles>
ใช่ไหมน้องเห็นพี่โอ๋ก็ happy แบบคือล่าสุดที่เราเจอใช่ไหมอืม
ก็ happy อื มก็ดีอย่างกับเบียร์เงี้ยมาเจอมันคือชะตาชีวิตน่ะ จะพูดยังไงก็ไม่รู้ว่าจะแบบมันคือชะตาทุกอย่างดวงพี่มั้งในชีวิตมันเหมือนมากับดวงครึ่งหนึ่งตลอดเวลาเหมือนที่บอกอะว่าจะมีลูกก็ดวงจะเข้าวงการก็ดวงพี่เลยว่า
อืม มีเขาเข้ามา มันเข้ามาเอง
เออพี่เลยคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะถูกลิขิตไว้กึ่งหนึ่งอะอีกครึ่งหนึ่งคือดวงที่พี่ไปเจออะมันคงทำอะไรกันในชาติที่แล้ว
อืม แต่เราก็ happy กับทุกวันนี้อะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวีนี้ชีวิตมันสั้นเนาะแบบว่าเรามีความสุขกับทุกวันทำให้ทุกวันมันดีมีความสุขก็
เออ ก็ด ใช่ จริง อันนั้นก็ถูกมันมีแต่แก่แล้วนะพี่อะคิดว่าชีวิตหลังจากเนี้ยพี่คือ
ต้อง
part ในชีวิตที่อันกลางคนพี่คงกลางมาแล้ว
อืม
ก็เหลือแก่เจ็บแล้วก็ตายแล้วแล้วเราจะมีความสุขในช่วงเวลาไหนมันต้องช่วงเวลานี้แล้วล่ะ
อืม อืมความสุขอยู่รอบตัวเรานั่นแหละน้องว่านะอยู่ที่เราจะพลิกแล้วก็ม
ใช่ พลิกใช่
องมุมมองเลือกมุมมองที่ว่าเอูอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นก็เกิดแล้วปัญหามันมีเราก็แก้ไป
ถ ก อืม แก้ไปถูก
เจอเรื่องที่ดีแบบเออความสุขมันเข้ามาเราก็รับเราก็ enjoy ไปเนาะ
เออ ถูกถูกใช่
โอเคค่ะ <laughs> วันนี้คือแบบได้หลายมุมมองมากๆกับพี่โอ๋
<laughs>
ภัคจีรานะแต่คำถามสุดท้ายของรายการเราก็คือคำถามประจำรายการ
อืม ค่ะ จ้ะ
ว่าถ้าให้พี่โอ๋เลือกหนึ่งเมนูที่สามารถทานได้ทุกวันเลยแม่จะเลือกเมนูไหน
อืม พี่คิดว่าข้าวกะเพรา
<laughs> ข้าวกะเพรา
ใช่มันน่าจะ basic สุดอะเหมือนเวลาเราสิ้นคิดเราจะคิดถึงข้าวกะเพรา
<laughs> อืม แล้วเราก็อยู่กับเขาได้ทุกวัน
เราก็อยู่กับเขาได้ด้วยความ happy
กะเพราเนื้อกะเพราไก่กะเพราปลาหมึกกะเพราเครื่องในอะ
อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คิดว่ามันน่าจะต้องเป็นกะเพราแหละ
อืม คลาสสิกแล้วก็อยู่ในใจเราได้ตลอดกาลทุกวันจริงๆวันนี้พลอยขอบคุณพี่โอ๋มากๆนะคะที่ให้มาเปิดครัวมาแบ้บทำอาหารอร่อยๆให้น้องกินด้วย
<laughs> ขอบคุณนะโอ ยินดี ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามพี่โอ๋ด้วยนะคะในทุกช่องทางของพี่โอ๋เลยนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะฝากลูกสาวด้วยฝากน้องแสนดีด้วยเพราะว่าแบบเห็นหลานเราก็จะเป็นแบบหนึ่งในกองเชียร์เหมือนกันแหละที่จะแบบ
จ้ะ นี่ ฝากลูกสาวด้วย เออ หวังว่า <laughs>
support เขาแล้วก็เชียร์เขาให้แบบเติบโตไปด้วยกันเนาะโอเคยังไงพลอยฝากรายการครัวตัวแม่ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ให้เราด้วยนะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ